ต้องขอบพระคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหาร
ตีแล้วครับแทงซ้ายรูปร่างดีแล้วก็มีหมัดมีศอกอันตรายนะครับเบียดเข้าไปโอ้โหดูครับมาแต่ละดอกนี่หนักๆนะครับทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็โอ้ยโอ้ยเอาแล้วครับโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนขุนสยามแต่ยังแข็งใจนะครับมีลูกแทงซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้
มากะให้เกมสั้นหุกซ้ายแต่ลำโอ้โหต่อลำตัวขวาไปขวาไปแทงไปฟันมาเอาตีตีเอาเด้งมาเด้งเอาตีขาตีหน้าขาตีหน้าขานะครับฝ่ายแดงคลาสสิกน้ำเงินขุนสยามมาขุนสยามก็ยาวด้วยนะครับแต่ขวาเอานี่แหละต้องลุ้นกันเลยทีเดียวนี่แหละ
มาระยะยาวระยะยาวเดี๋ยวต้องดูครับจะเป็นแบบไหนแต่ถ้าปิดเกมได้เร็วนี่โอ้โหโอ้ยแม่โดนเหมือนกันครับขุนสยาม
เรียกว่าเดินบวกแล้วนะโอ้โห ทีเดียวนะครับ เต็มเต็มไปค้างเลยนะครับดักบวกด้วยศอกครับ
โอ้
คลาสสิก เดี๋ยวจะมีภาพช้าให้ดูครับ
นี่แหละ โอ้โหอะไรกันเนี่ยมันมาแบบรวดเร็วมากเลยนะครับโอ้ฝ่ายแดงนะครับวันนี้คลาสสิก โอ้ แค่ยก2เองนะครับไม่ทันดูดำดูดีเลยอ่ะ ขุนสยามเรียบร้อยไปแล้วนะครับมาดูภาพช้าอีกทีนึงนี่แหละครับหมัดก่อนหมัดก่อนปังเข้าไปลูกนี้เลยครับจะไปคว้างอ่ะนี่แหละจะไปคว้าเนี่ยปังเข้าไปนี่แหละครับนี่ล้วนๆเลยนะครับลูกนี้ปักสาแหวกหลังนะดูดิโอ้โห ตีศอกแหวกกาดเลยนะครับโอ้โหดูดิปังเข้าไปโอ้โหชัดๆ